โอ้ย
จะเป็นผ้าถีบ
โอ้ยโพดโพดเนาะกินกับกินมันสามรอบสี่รอบแล้วเจ๊จอย
อืมใจมาก
โอ้ย
เอาเลยมาให้กินเลยเฮ้ย
ลุกมาร้อยอะลุกมา
มา
เห็นไหมมาตักข้าวกับซาจอย
หาสิเอามาเพิ่น
ตักข้าวซาจอย
เพราะบ่ได้เพิ่นข่อยสิ
สวัสดีป้าลุงไหมลูก
บริปลงไหม
สบายป่าลูก
พ่อพ่อ
สบายดีพี่น้องโอ้ยคือฮอดอาจอมอะไรมาติอ่ะเอ้ย
ขอแสดงความยินดีนำสาวจอยมื้อนี้ได้เน็ตเล่นแล้วอดเล่นไปอยู่สามเดือน
บ่ลอย เอาลายบ่
ไหม
ฮะเอาอีกบ่
มาทอน
ล้างจานสองจานเนี่ยพออีจอยบ่ต้องตักลายเขา
อีเอื้อมันคือบ่เอาเลย จองมา
มุ้ยไปกินบ่
แม่งยังมาเลย
กินให้
เอาไม่ไหม
จานละบวงหนึ่งเอา
เวลาโลกสิอ้วน
อีเอ้ยเอ้ยมึงกินบ่ได้มึงบ่ต้องข่มใจเด้อ
โอ้ยท้องเบิ่งท้องซานฝุ่น
อ่า
ขอบคุณค่ะ
มึงบ่ต้องอั่นข่มใจกินเนาะ
จะว่าเอาจะจะจะหาเจดำจ้ะ
จะเปิดฉีกให้
อิ่มอิ่มได้
ฉีกเยอะสวัสดีพี่น้อง
เจดำอาจจะบ่
บดจ่อพี่น้องไอ้แกงหน่อไม้พี่น้อง
ตำหูแล้วก็แกงหัวต่อ
กินแล้วเลยแม่บ่กินแม่ยอมเลย
อ่าเจดำเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ยพานางนางคือมากวมเบิดถีบเบิดแดดแท้
ร้อยกินแล้วลูก
อ้าลูกสาวคือนางงามที่ลูกหล่า
ฉันบ่ไหวจ้ะ
อย่ามาให้เศร้าเอ้ยเขานำเอาไอปีออกเด้อไอปีออกเด้อ
เอาดีก่อนเข้ามาเข้ามาเข้ามา
กระยางมันลูกกระยางมัน
บอกหนึ่ง
เห็นเด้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 
เนี่ย
เห็นเด้
โอ้โกโกโทษทีพี่น้องโทษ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 
บ่เอ้ยเพิ่ม
ตาคะแนนมาเก่ง
ตัก
ตักยัง
มาตัดใจใหม่นะ
มาเอ้ยตักให้อาเพชรบ่มันเพชรประจัก
ชิมมึงดูอีร้อยชิมมึงดู
อ่ากดอันนี้อ่ะ
เอาน้ำใส่น้ำบ่
พี่น้องสิบ่ว่าอันมันบ่แม่นกินเลยได
สีอยู่บนมือ
สีอยู่เบิดมื้อ
วัดมือวัดเวียนอันนี้รอวะมันจะรับข่าว
ปอยายซิดมาแม่
ฮะ
อาบ่บวบนี่หึ
อ่าได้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 อยู่ห้องคุณแม่น้องแทนนี่
แมงเทศอะไรๆเฮ้ย
แล้ว
เปล่านำเด้อ
อืม
แต่กูตักเองแต่กูตักเองของกูน่ะบ่ต้องบริหารกูดอก
ลูกเด้อมันหอด
อยากให้น้ำมัน
เดี๋ยวตาม
อยากได้น้ำ
บอย
ละอะไร
บ่โอ๊ย
บริหารอีก
ทำปลาคือกัน
แป๊บหนึงแป๊บหนึงเลยตักก่อนไปตักให้
สบายดีพี่น้องฮ้อนแห้งโป๊ะแป้ง
สี่สามเถื่อสี่เถื่อ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ยิงจ่อยเธอจะมาแง่แต่พี่ไหม
ดีนะลูกขอยใส่กางกองนอเนาะ
อาไปหา
ขอขอผ่านหน้าผ่านตาหน่อยหน่อยหนึ่ง
อืม
อืมแต่งามแต่ใครจะผ่านนะ
อ่า
เขาก็ออกเนาะ
ผ่านมามาคุ้มตาเขียวลืมลืม
บ่งามก็บ่งามแล้วจังจะผ่านเฮ้ย
ป้านั่น
โอ้กู
ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยโป๊ะแป้งก่อน เบิดกระป๋องหนึ่งนี่นะ
อันนี้ตอนมัน
โอ้โทษทีพี่น้องโทษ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 
โพดโพดว่ากินเนาะสู
ยำได้บ่
พี่น้อง
พี่ข่าวด้วยซูใครวะ
เดี๋ยวห้องเขานะอุ้ยเขาเวมันสิเปลือง
อ้าวถ้าผู้ว่ามันไม่แหวได้
แบบเมีย
จะนิดแน่นิดนึง
อืมมาบอกคอย
เมียเขาเอาไว้นั่งข้างล่างนี่
อืม
อาผัวค่ะ กินข้าวนะคะ
หัวเขาคือเป้าหมาย
ผัวเขาคือ
ลงแม่เอียนี่พ่อกูว่าซั่นแหละ
กลัวกูกลัวกูอยู่
หัวแขนเสือหน้า
อืม
กูก็เอาขึ้นอยู่นะเฮ้ย
เราจะ
มึงดู
โอ้ย
การเนี่ยมันว่าว่าเขียนนะมันลืมๆมันมันมันเขียน
พักกันยังพักกันยังเกี่ยวพี่น้อง
คืออะไรปลากระเยงอ่อน ไปไปเก็บ
ผักขะแยงในใส่
ไม่ใช่เอาเอากับขันแย่ตัวบ่จะดำ
น้อง
ผักสะแงโอ้ย
แต่บ่ใส่ แต่บ่ใส่พักกันพักกันแย่บ่
มึงว่าพังยังสิจ่อยนี่
พักกันงาพี่น้อง
จริงอะ
เออโหดปากขยากูสิตอบตัวได้ตกลงบ่มึงบ่ได้ใส่ผ้าขะแยงบ่ได้ใส่ผ้าขะแยงบ่ได้ใส่ผ้ามักหยาเว้าไปเลย
เปิดบักหงา
บ่ได้ใส่สักอย่างเลย
แล้วจ้าพี่น้องลายแนว
บ่ช่วงนี้แบบ
เฮ้ยดีใจแล้วมาบ้านมีแต่กินกับกิน
แม่น
อืม
เงินจะคอนโอดอยากๆสิบ่มีเด็กแรก
อืมครับแล้วนะมันมันเคี้ยว
ไงยังสวบกิน
มันจะดำได้กิน
แซ่บๆนะซะแตกบ่มีเอิดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่ว่าบ่สุภาพ
ว่าจะพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่ได้หัว
เว้าหยอกกันดอก
เออนางก็หุยได้ก็บอก
แม่น
เอามาเฮ้ยน้ำนะเฮ้ย
กับบ่ได้หัว
อ่า
อันนั่งผู้ชายเองบ่ได้กินน้ำจัก
เพราะว่า
บ่
คน
บู
เล่นได้
อืมเจาะโอ้ยเจอกเองนะ
เอ้าเอา เนี่ยได้นำลาจอกบ่
โอ้ยลอยเด้
อ่ะ
โอ้ยน้องเอ้ย
เอาบ่ละนะเอาบ่
ลงตะนางหัวหน้าหน้ามันนะ
น่ะ
ฮะ
ร้านบอกกินน้ำเย็นนะ
กินเองกินเอง
กินเองอีกเด้
น่าอ่าอายุนี่อ่ะ
อาอยู่กระปุกคุณให้ร้านน่ะร้อยเฮ้ยอืมจอยอยู่
ไม่กูกู
เดี๋ยว
กระปุกคุณเฮ้ย
ฮะ
กระปุกทางหลังตัวน่ะ
อ่ะ
กินตัวเย็นตัวก็กินเองโปดโพสามหยกเลย
บวมจริง
ในห่มม่วงผ่านไปบ่พอสามชั่วโมง
เอาในบ่วงเนี่ย
ฮอดว่า10อ่าฮอดว่า30นาทีบ่ฮอด
อือฮึ
เพิ่นเหาะซ้ำ
หากก็กินแล้วไปนั่งพอไปแตะแกงละไม้พอ
พอครับมัน
แม่
เจ้าเจ้าบ่เขียนเนาะ
แม่นางเท่นบ่ไปตายให้อยู่บ้านได้นะเฮ้ย
เอาอย่างว่ากินมื้อละลันคาบนะพลัง
อือจุมายังกินเป็นเวลา
บ่ตอนแรกเขาบ่ได้เน้นเด้คำมาบ่ค่อยกินมาแล้ว
เช้าเพเที่ยงเพล
เอาแล้ว
ห้องพัน
มันนั่งที่ป่าของหน้ามันเทียดเทียด
โอ้โหเย็นแขนจะสิออก
บ้านนางบอกว่ากินตาบ้านมาหมาเพราะว่าเอาอีกเลยแล้วมึงอีกกูกินหยังบัดนี้
กินสมม่วง
โอ้ย
เนื้อมึงมองซ้อนเฮ้ยจอยอยากนำอยู่
มองโซนวัดนะเฮ้ย
เออข้าเจ้ามะม่วงสุกอะไรเขาว่า
มองชุบอยู่ใส่
เอา
มองโซน้อยนวัดนะเออในนี้
นี่นะนี่ อืมพากินหมูวาน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่ามาเนียหนู
เอง
บ้านไหนก็กินหมูวาน
เองเห็นเขาต่อยได้
ฮะ
เองเห็นเขาต่อย
จะมันหล่นโว้ยทั้งโมโห
อืมว่าเอามากินกับตัวเองก็ไปไปเลย
ไม่ใช่หนู
อืม
เอามาเลย
แต่มันมาปุ๊บเนี่ยมันสุกนะ
ในสวนเขา ห้องน้ำร่ม
มันข้าวแกง
เฮ้ยกินได้แล้วมึงเอามองซ้อนด้วยจอย
ทางวัดมาดูด
เมื่อโลกกระซ้าเอื้อยเด้อ
ปลาร้าเอาหูจะพอบ่
ก็เอา
โอ้ยเวลากับคอเพิ่นนี่แหละเฮ้ย
แต่คอตอนนี้แล้วมันมาเกิดในวัดเนาะ
อีห่ามึงมามัวเกิดนวดกันยังพอมันก็เป็นเจ้า
เอออย่าพอได้ค่ะไปเบิ่งอยู่นะอย่าพอน่ะเป็นเจ้า
เออได้ไปคอแล้วกัน
อย่าว่าเอาจังซั่นเด้ออย่าพอมันเกิดเอ้ยบักม่วงมันเกิดเอง
นกคักๆบ่
หนูพ่อกับบายหัวพ่อ
อ่าวันนี้วันศีลอีก
แหงเมาเฮง
พ่ออยากได้นะ
เนาะ
ทะเล่น
พ่ออยากได้ไปแล้ว
วันศีลก็บ่ได้วันพระก็บ่เว้นอีกอันนี้หยุดซะก่อนโอ๊ยอันนี้ก็ดี
หนูบอกมาเหม็นอีจอยว่านัวหัวม่วงนี่สิเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าถือสาเด้อเด้เว้าก็บ่ได้หัวคือนางว่าหั้นแหละ
พ่ออยากนอน
ตอนนั้นมันคือบ่เป็นเนาะอืมมันเป็นปีกายปีนี้บ่เป็น
อืมมันเป็นปีกายนี่
ไป
มันเป็นหลายโพด
มันมันเป็นเบิดเลยอีร้อยปีกายนี่นะ
เขามันป่งสามป่งสามยอดจังสิ
มากคนครับ
เอาขาเด็ก
จังสิเป็น
ฮะ
กูมาสู้
เอา
โอ้ย
อ้าว
ตอนกูกินอิ่มผับมาพวกนี้เดือนตามมาม่า
เฮ้ย
ใครมาก
เฮ้ยทางฝ่ายเร็วๆยัง
เอ้ยด้วยก็ตำมาม่าไปกินอิ่ม
ฉันจ้าอยู่บ้านใดบ้านนี่
อืม
ฮะ
อืมมีแนวพ่อของเก่าอ่ะ
มาเลยซุ
พาเดินไปนอนอยู่บ้านน้ำพ่อของสัน
มามา
มาแกไหมนี่
บ่ชูบ่มากันมาหยังตอนนี้
เอา
ไปสิมานอนเฮือนในกลุ่มแรง
อืม
เออบักม่วนกูบอกมันว่านี่เด้
ลงไปใส่คือไปใส่แบบ
มา
อืม
อืมขอ
ไปหาอันอิหยังล่ะเก็บผักขี้เหล็กกลางคืน
ใช่บ่วงอะ
เบิดขึ้นกับบ่เต็มพุง
หลัง
โอ้ยจะมักอีจอยไอจะมักอีจอยวะ
อ่ะ
ปี๊บได้ก็แน่เลยน้องเอ้ยบ่วงเอาไป
แต่ทัวเขามันล่างบริการที่เมียนะลุงเอ้ย
อืม
บ่วงบ่ได้ใช้
แล้วทำไมลูกจูกินยังมา
โอ้ยก็เมื่อนะเฮ้ยมันไปเปลี่ยนตัวแหละตัวแหละแก้เสือ
อืมมันจะมา
โอ้ไปเสี่ยวกันมาต้นเนาะ
ไม่เสียบกัน
แบบนี้ต้องไปป้าเมียนให้กันเขากัน
บ่วง
เนาะ
บักเวียด
อืม
บ่พอพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูหาเนี่ยพระ
หึไปตาขาว
แม่น
อืมน้ำข้าวน้ำอากินตำ
จ้าคะแน่ลูกละเออ
ปานยาว่ากับกูยังบ่มีท้องพระแกโอ้ยยังแน่นอยู่ว่าซะกู
พูด
เอาลายบ่
คือกระเบิ้ลซองจาน
บอสตอนแรกนะตอนแรกนั่นตอนแรกเบื้องหนึ่งเบื้องหนึ่งเบื้องหนึ่งอะไรเนี่ยเบื้องหนึ่งขอบคุณครับขอบคุณตอนแรกเนี่ยเบื้องหนึ่งก็พอย่ำย่ำมันนั่นย่ำมันนั่นย่ำมันนั่นแน่น
จะใส่แกงหน่อไม้เจดำแซ่บอยู่มัน
มันจะบ่แซ่บได้เป็นนัวซองบ่วงใหญ่ๆนะ
ขยับไปหน่อย
แซ่บแซ่บยอด
มื้อแรงบ่พาไปเบิ่งลำเรื่องได้
แซ่บยอดหยังเนาะ
ไปไงงัว
ยอดว่าอีจอยอยากบ๊ายบายหัวอยู่
อ่า
มื้อแรงบ่มานอนเฮือนหายไปเบิ่งลำเรื่องได้
อ่ามันนอนฮะ
อืมน่ะบ่เท่าจี
เอาจะ
ลูกก็นอนเนาะก็บ่อยากนอนอยู่ได้ก็นอนอยู่เตียง
เด้เตียงนั่นเป้ก็ได้
อันนี้มานอนนี่บ่เคยเห็นเราหยอกจะคืออะไร
มันบ่น่าไปสุดเอ้ามาหยังสิบ่แล่นตำพาเฮือนลุซะบ่
ทำไมมันจะล้วนได้
อืม ว่าไป
แม่ยายลวดนำหาลูกหาหลานตลอด
บอกว่ามาตลอด
เวลาห่วงหลาน
อีเมลเพียนห่วงไผเด้
โอ้ยบ่ห่วงแล้วอันนี้ใหญ่บ่เลยเฮ้ย อันนั้นละห่วงบักลุยกับอีหวาน
ว่าอีปี้ออก
เฮ็ดติลอยยัง
จ่ายได้แล้ว
ตรงนางบ่กินติ
โอ้ย น้ำตาเหลือใส่กันอีก
ว่าลุยเป็นตาห่วงห่วงกูหมู่นี่
อาเมียเนี่ยจะดำจะหน่อยล่มปะงางได้เลยติกน้ำทุกน้ำ
อันเด็ดถ้วยมาเจ้าเอา
อีบ้านยังบ่เป็นตาห่วงสำลุยใช่ไหม
แกงหากันแล้วบ่
อืม
เดี๋ยวพ่อมันต้องออก
ท้องเถื่อตำหูตัวนี้แค่ไม้ตัวนี้
ถือขี่รถเลาะให้มันเย็นก่อน
หมูมา หมูมาบ่ทาน
อีที่คือน้ำแข็งก็บ่ได้เด้เนาะตากแดดมาแล้วเปื่อยเบิด
อืมน้ำแข็งเปื่อยเร็วเร็ว
ขนาดขี่รถมาบ่ได้ไกลเด้อคือน้ำแข็งมา
อยาก
เอาบ่หลายดอกขาย
แบบเปื่อยเบิด
มันแพงมากต้องโลบอลนะโอ้ไปให้เงินไปซื้อนะ
อยู่เฮือน
หนูว่าไปนี่ยังเย็นปฏิโทน้ำแข็งก็ขึ้นเพราะน้ำแข็ง
โลเท่าไหร่
มามันจะขี้ดินด้วย
กิโลห้าพันเงินกี่ดอก
ก็โลละพันกีบ
คืนเบิดทุกอย่างน้องเห็นหมู
เฮ้ยสี่โลหาพันยังโอเคอยู่ได้เฮ้ย
ไปซื้อใส่
ก็มีหกติ
หมูละโลร้อยห้าสิบคือเก่า
อืม
อิหยังเมนูคือกระเจะกระจาย โอ้ยร้อยเงินประเทศหกเหรียญนี่ ค่านมลูกก็บ่พอ
เนี่ย
อย่าว่าจะจ่อย
หัวซองเถื่อกินเลยแต่ไว้เขาเอาหิมะส่งให้มันไม่ซ้ำนี่ซ้ำนี่
กินบ่ได้เบิดได้อเพิ่นบาดนี้ ตักหลาย
ฮักเฮนะ
ว่าแต่ตอนนี้แหละ
เอ้ยเอาให้แมวกินหน่อย
อะ
ตอนแรกนะท้องนี้แต่ก็เปิดเสื้ออันอ้างว่าเออพุงข่อยใหญ่แล้ววะ
ว่าซักเหาะแท้ มีแต่ซ้ำนี่เขาเอามาให้บักนี้นะเออ ฉันบ่ได้บ่ฮู้
ไปพี่น้องเอ้ย
ยังกินไปกินมามันคือแวบลงแวบลงวะ
คือกัน พี่ต้องหินใหญ่ๆโอ้ขอยเอามาหาสิแตกจะมันหินนี่เขาว่าอืม
เกิน ไผเอาไปเฮ็ดหยังคะ
เขาเอามาเฮือน
โอ้ยไปถูกคอ
หัวไก่
ใหญ่
ใจ
ซะ
หินใหญ่ใหญ่โอ้
บ้าแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
เอามีแม่นางเทเฮือนนี่
อืม
นางเทพื้น
ใหญ่แล้วโอ้ยแล้วมัน
แม่นมันก็ยินบ้านนั้น
สามรอบสี่รอบแล้วมื้อนี้
ยินบ้านนวะข้าบ่ได้ตักเอาเด้
แม่นเด้อ
อือหินหวานน้อยๆหนึ่ง
อืมสำ.